พอไหม
ตำปลาร้า เดี๋ยวไปผัดเลย
บักนาว บักนาว บักอีหยัง
บักนาวด้วย
บักอื้อ
บักไอ้นั่นน้ำบัก
ใส่ไปเถอะ
พี่บักนาวโอ้ยบักตาล
เลน
คนตำส้มตำอืม อร่อยแน่เลย
น่าจะนะ
น่าจะ
น่าจะอร่อย มะเขือพระ ใส่มะเขือพระเยอะมากเลย บ้านนี้ก็กิน อะไรนะ
น้ำมันไม่เปรี้ยวพี่ว่ามันไม่
มันไม่ค่อยเปรี้ยวมะนาวนี่ต้องมะนาวสีเขียว
มันแบบเปรี้ยว กะ
อันนี้มะนาวกินเนื้อใช่ไหม
อืม
กินกับเนื้อ
มันแบบค่อยเปรี้ยวนะ เป็นแบบเฮ็ดนี่ว่าสูตรนะ
อ๋อโคเลโคเล
โคเลโคเล
ได้ละ
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
ถ้าจืดต้องใส่น้ำปลา
มันขาดสิ โอ้โห
อืมอร่อยอร่อย
ใส่จานไหม จานได้แล้วเอาจานไป มีหมูด้วยนะเดี๋ยวทอดหมู
ทอดหมูให้แฟนพี่ไป
ทอด
เออทอดหมูให้อาโน
เอาอบเอาบ่ อบเอาดีกว่าว่ะ ทอดมันเหมือนมีน้ำมันนะ
แล้วแต่พี่เลย พวกหนูไม่ หนูง่ายๆ